ก่อนใช้อีกตัวนึงมันไม่เห็นผลตอนนี้มันเห็นผลดีใช่ไหมจะสวยไม่มีราสนิมไม่มีอะไร
อันนู้นชาวสวนอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำลังจะมาเคยใช้เหมือนกันแล้วเราจะไปสัมภาษณ์ดู ถามหน่อย เอาแมกมามาฉีดแล้วเป็นยังไงพี่
ดีอะ มันแห้งเร็ว
ใบแห้งเร็ว
เลยเห็นผล ในประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เห็น
เห็นนี่คือมันเห็นในทำนองไหน
ใบแลดู สวยขึ้น ใบเงาดี
สวยขึ้น ใบอะไรนะ
เงาดี
ใบเงาดี
ใช่
พี่อัตราการใช้เป็นไงมั่ง
ใช้น้อย
ใช้น้อย
ใช่ ประมาณสักถ้าทั้งสวนก็ 1,000 ลิตร ก็ประหยัดใช่ตัวเก่าก็ สู้ไม่ได้
กับการใช้แมกมากับไม่ได้ใช้ต่างกันไหม
ต่างกัน ก่อนใช้อีกตัวนึงมันไม่เห็นผลตอนนี้มันเห็นผลดี
เหรอ
ใช่ใช่ไหมจะสวยจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีราสนิมไม่มีอะไร
แล้วเมื่อก่อนมีเหรอ
ก่อนมี
นี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมที่ใช้เนี่ย
เยี่ยมครับ
ขอบคุณมากพี่เอขอบคุณมาก